เชื่อข่อยบ่
อยู่ในน้ำเลย
น้ำป่าตารวมรถ
บอกข่อยว่าตอกอยู่เทิงโคกคักแท้จนสิฮอดน้ำเลย
ไหนคน นี่กับคนด้วย
หมาแน่หมาแน่
ถ้าว่าหมาแน่สิบ่มีผู้กล้าค้นอีกเด้อ มันต้องใส่น้ำปลาเพราะอีเผิงมันเฮ็ดจางมันบ่เฮ็ดแบบนัวมาเลย บ่ใส่
นี่ไปนี่แล้วได้หมอดิ
ในหม้อก็กินได้
ร้านนิ่นปะนิ่นเนี่ย
เอาให้อีกเยอะตัวได้แล้วสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ว่าจัก10ตัวนี่เป็นหยัง
เออ
โอ้ยไซส์2 โลครับ
อ๋อที่ถ่ายรูป
มาเลยครับ เหมือนเดิม
ตัวนี้ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โลกว่า
ลูกกว่าทำนี่บ่น่ะบ่อยว่านี่
โลกว่าครับ แจ๋วครับเหมือนเดิมเล็กกว่านี้ครับ
ทุกลบทุก
เหมือนเดิมครับโดย เซียนบอยเหยื่อปลากระมังครับไม่เหงาครับพี่น้อง
มาเลยแม่เออ
เอาครับวันนี้นี่ครับผล
น้ำแข็งอยู่ในถุง
งานที่ได้บังหันครับปลานิลไซโบครับนี่
ห่อฟอยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ เขาเอิ่นว่า
จวดจวดพี่น้องจวดจวดวันนี้
ปลานิลห่อฟอยครับนี่ครับนี่ ตำเครื่องนะครับนี่
หาแนวหมองดังไฟเลย
ของแสบหากินยากเด้อ
นี่ครับโดยเชฟของเรานะฮะวันนี้ ตกได้เองพร้อมนะครับลงมือเองพร้อมครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันสุกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ปลา ปลาที่เราไปเอาเลยดิ
ยูทูบเบอร์
ไม่เหมือนได้
เอาไหน
หน้ายาวเลย
เอามองได้ มองห่างๆเลยห่อน
นี่นะครับ
เอานี่ก็ได้
ใช่แล้ว
ห่อบานหมูหันแบบนี้
เอาว่างผืนเลย
นี่นะครับวิธีการห่อของมันครับ
นี่
ก้อนหิน
ปลาปล่อย
พี่อ้อนยกก้อนหินมาเลย
ดังไฟออกไป
ดังไฟ
พอดี พอเป็นแผนก
ฟืนอยู่ใส่เรามันผมพาไปเลย
เผาผลาญเด้ข่อย
ดังไฟแล้วก็โยน
ตอนนี้ว่าจะดูทอนก็ไอ้อะไรนะ
ถิ่ม
นี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกครับพี่น้องไปไหนครับติดตามต่อไปครับผม นี่ครับผม เริ่มลงเตาถ่านแล้วครับ เตาถ่านอันนี้ไปส่งครับพี่น้อง นี่ ครับ ก็ลายเป็นถ่านนะครับนี่ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงถ่านแตก นี่ครับ มาพี่น้องครับมาดูผลงานกันครับผมนี่สุกเลยพี่น้องนะ เมนูประจำเขื่อนครับ นี่นะพี่น้องนี่ครับเพื่อน ปลานิล เผาฟอย นี่ครับ
อืม
แน่นอนนี่ดิ
พ่อเอาอีกเด้อครับพี่น้อง
โอ้หอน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 
หลาย
น้ำเปล่าอยู่เบิดยัง
เดี๋ยวนะตะกอนเขาก็ได้รถเขาเพิ่น
ฮะ
น้ำเปล่าอยู่เบิดหรอบ่
เบิ่งครับ
อยู่พูดล่ะ ไปถือไปทิมไปพูดล่ะ
โอ้ยนี่ครับพี่น้องนี่ ปลานิลใหญ่ ตกได้แล้วเฮ็ดค่าเขื่อนเลยครับนี่
นี่หลากลิเลียอยู่หมู่นี่ข่อยก็ถือหีบไป
ตำบักทั่วครับนี่ หนึ่งผัก ข้าวเหนียวพี่น้องเลย โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นครับหอมห่วยๆหอมออกกล้องนะครับนี่ สุดยอดครับสุดยอด นี่นะครับเมนูประจำทีมงานจำเกียน
เมนูหัวหน้าเผาว่าได้ไหม
โอ้เมนูคนทำพนาเผาเขาเหมือนออกหนาเต็มหนาเลยช่วงนี้บ่บางหนานะครับแต่ก่อนเนี่ยบางหนาอยู่
อยากดังแล้วช่วงนี้อยากดังแล้ว
เดี๋ยวนี้จะดังแล้วจัดให้เลยครับนี่ครับกับทีมงานหนาๆที่เราครับผม
เอามักหลายมักหน่อยตักเอา
ไอ้บวงไปไหน
มาเลยครับเด้อกินข้าวแซ่บๆกับทีมงานครับผม
ตักก่อนไหม
เอาครับมา
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเอาเลย
ข้ามนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวลวก
มันเย็นแล้ว
วับก็ให้โอ้ยพี่น้องเลย เอาครับผมฝากติดตามครับผม
เอาแจ็คข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจทีมงานครับผม
ตักมาเลย
ฮะ นี่หยัง
สวัสดีครับ
พอเห็ดบ่
เอาเลย
อหย่าง
คือว่ามันคือจืดเลย
เนี่ยปลามันจืด